สวัสดีพี่น้องมาถ่วงฟอนพบพ่อกระเบาเส้นคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เห็ดปลาเผา
ปิ้งปลาพี่น้องปลาเผา
ปิ้งฝาปลาเผา ปิ้งปลาเผา
สองตัวปลาบางใหญ่พี่น้องเลย
เด้ทีมงานเขากะ
ปลา
ยังสีนำไหมอยู่
ใช่ทีมงานที่ว่าทีมงาน
ล้างผัก ล้างอยู่ห้องน้ำว้าว
<laughs> รีกล้องเลยทีมงานไงย่านกล้องวะ ใช่เลย
ไอ้ก็
มีกุ้งพอพี่น้อง
ไม่กลัวเล็บได้ ไอ้เป็นแมว แมวแมวมีเล็บเดียวนี้
เซนลอนกัน
ไป
ให้แจ้วอันจุ่ม
เจียวพันฝา
เอาแจ้วพันปลาพี่น้อง
เจียวหวาน
แจ้วถั่วดิน
นี่ไง ตำจ้ะ
ให้แต่เงิน ให้แต่แต่เงินบาทเนาะ
ยัง
แต่มันเป็นเงินกีบแล้วมันได้หลาย
เออพันหนึ่งที่แช่
ใช่แล้วผู้ได้เงินเดือนเนี่ย
ทีมงานผู้สิมากินพี่น้องจัดพักเขานะซบแดงบนลอยอยู่นะ <laughs> ไปใช่เลยเซนลอนนะพบแล้ว สภาพเซนลอน สภาพกุ้ง
แกงหน่อไม้
อันนู้นเล็ก
กินเก้าแกงหน่อไม้
ไปเขาโลกเขาโลกไปจ้า
อาจารย์เป้ามาเลย
ลากเมกาไอเมกา
นี่ก็
แล้วอาจารย์เปามาเนี่ยลูก
เมกา
คนโล คนเจ้าชู้
น้อย
เจ้าชู้
อย่าได้พี่น้องกินนำกันเด้อ กินพันปลานำกันเด้อ
เอาสิบาทนี่เขาโอ่งมัน
เอ้าผู้ใด
หน่อไม้แล้วจอย
เอามาครับเอามาอย่าเข้าสุกยาเอากินก่อน
เอ้า สองล้านหน่อยบาทหนึ่งสอง
เลยเลย
สองล้าน
ผมกับผู้นาใหญ่เจอกัน เจอกันนะ
ผู้โหราชกับผู้โหราช
นาคม นาน้อยกับนาใหญ่ เอ้ย ผู้ใดผู้นี้โล ผู้นี้ก็โลแบบหนึง นะ นาน้อยกับนาใหญ่
ตัวนั้นแหละเราแห้งตัวนั้นแหละ
เฮ้ยผมผมตั้งซ้ำมัน
โหล่ะ
ซ้ำคนนู
เราแห้งแล้วเพื่อนนะ บอกรอหลากดินตัวนะตัวนี้รอเติมดิน
พูดได้แค่ทาง
ปากหอม
สวัสดีท่านผู้ชม เอามาเถิดทางนี้กินเลยเด้อมามาลงมือลงมือ
เนี่ยเลยค่ะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งเพื่อนเลย
มาไม่พอ
ไป ที่นี่เขาจะปูนะ อืม มันน่ากินข้าวค่ะ
ไม่ได้มา
เอาเลยตัวไปกินข้าวอยู่ป่ากิจการมันยิ่งคือว่าเอาแล้ว
ว้าถูกกินกันเลยพี่น้องเอ้ย โอน
ข้านไปซะก่อนมันเละเละมันเล่นบ่ได้
เอฟ ซี เมลอน พากเงินมา ให้ซื้อของมากิน
โอ้
อะไรดีแล้วว่าทั้งหมดทั้งหมด
มีอันเห็ดพันปลานี่พากันกินก้อนแล้วทางนั้นสิเห็ดจุ่มเพราะว่ามีกุ้งทางนะกุ้งปลาหมึก ทางในกินแล้ว อย่างอีตัดหนึ่งเด็กๆ
โอ้มันตัด
<laughs> จุ่มพัก
ว้า จะกินได้อยู่ อืมตัก
เอฟ ซี แถวเซนลอน มันพากเงินมาอยู่อเมริกาพอแหละพากเงินมาห้าสิบ ให้มันซื้อกินเพิ่นว่า เอื้อยน้องเลี้ยงเอื้อยเลี้ยงน้องเพิ่นว่า นี่
ว่า
ว่าแซ่บบ่
เอา
แซ่บบ่นะมุ้ย
ไปจูดอยู่อัน มีคนนั้นแล้ว
เปรี้ยวนี่คือจะไป
จางบ่
อืม
เอาน้ำปลามาใส่
เนี่ยได้สิเป็นบุญของไผค่ะ
อืม ไว้ทั้งไว้
แม่ลูกอ่อนบอกว่าจะมากินบอก
ดีนะ
เอากล้องละอายเด้อสาวที่เรา เส้นเยอะๆอยู่
ไผสิเซ็นไผก็ว่าว่าเฮ็ดตามเฮ็ดคองนี่แล้ว
ปลาลุงเบิ้งเป็นรอดกินเป็นรอดกินอะไรอยู่ไกลแท้
นี่ว่าเฮ็ดซ้ำนี่ก็เฮ็ดซ้ำนี่ ไผสิไปเซ็น
มืออยู่เส้นเฮตตี้เส้นรอดอยู่พี่
กินเป็นอยู่ว่าตั้งน้ำมันใส่ในรถ มันเพชร
ก็คือโรงเรียนหาเลยพักบ่มื้อนี้
รถตั้งน้ำมันใส่ตู้เข้ามา
ก็ไผสิไปเว้านายไผสิเว้าว่าพัก
ตู้เข้ามา
ก็บ่ได้พักแล้วหากไผมีเวียกมีมวลก็เก่งเขาว่า
ตู้เข้ามาตักใส่ ลง
เออคะแนนอันเขาไปเว่าว่าพักอ้วยนายให้พักเขาอ่ะ
ทำยังไง
ไผสิเว้าอือ
กินมัน มันก็แซ่บ
คือว่า แม่นางตุ่มไปเจียหญ้าเทนุบอลสถานที่ที่พ่อ
เหงาลองเบิ้ง
บัลลาโคกเขาเฮ็ดได้ได้ปัดบันบุญลาโคกเขาเฮ็ด
เอาก็ว่าเสีย
มันแบ่งเขาเห็นเห็นบุญเลย
มือวันที่เจ็ดนี่เลี้ยงหอ แล้ว
คือเขาขายเครื่องเต็มมันแบ่ง
มือวันที่แปดปัดบ้าน
บ้านแดงเขาเฮ็ดบุญยังเขาฮดยัง อืม คนขายเครื่องเต็มอยู่
ไปบ่
มือแรงนี่บ่ ไปไปไปนะ
ไปน้ำพอง
ไปเด้อมือแรง ไปสิพาไป
เงินมาไว้
ไปได้แล้วที่กินที่ไปที่มันได้
คือที่จะโหลดบอก ที่ใช้
ยา
แต่พอท้องมาว่าเฮ็ดบุญปีนี้เฮ็ดบุญหากบ่ได้เฮ็ดพระเวท
ที่คุณบ้านไทย
เพิ่นมาแกงเด็กเห็ด บ่ได้
อ่าพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเขาสิร่อนบ่
กินกุ้ง
อ่า
กินกุ้ง
ให้เพิ่นเบิ่งนะ
พี่นามาตี้เชลอน เชลอน แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
ดุงมันไปไก่พูดมันได้
ยกโป้ด้วยแม่แซ่บนะ
ขอบใจนะแม่
ขอบใจนะแม่
เว้าเลยแม่ปิดหน้าเลยแม่เขาร่อน นั่งดีๆดีกว่า
ขอบใจลุง
ขอบใจลุงใหญ่ใจดีนั่น
อืม
ขอบใจเยอะฝากเงินมาให้เจ้ากินนะ
ลุงใหญ่ใจดีอยู่อเมริกา
บ่ได้กินแต่ข้าวเช่นร่อน
นั่น
กินมาทุกคน
เอฟ ซี เอฟ ซี เชลลอนพากเงินมาให้
พันปลานี่ยุรุ่มก็มีจุ่มอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย
ได้กินมะคุ้ม
โอ้
เอฟ ซี เชลลอน
มีจุ่มอีกอยู่ พอเตาไฟเขาบริหยอขึ้นมาได้มันมัน เตามันใหญ่หยอยาก
มีกี่อันนี้ก็บ่ให้เอา มีกี่อันนี้
โอ้ไอ้พระถวยได้พี่น้องเอ้ย จุ่มพี่น้องนี่เลย
นี่บ่เคยบ่แม่นี่
ป้าหอนเลยพี่น้องเอ้ย
หัวของนี่หลอดลอกปุ๊บเลย แค่จะมาเจียว
แซ่บแซ่บ
เปียกเบิดวะใส่ตู้เย็นไว้
นี่จะจุ่มพี่น้อง
เบิดก็ใช่
จุ่มแล้วแม่นต้นหม้อแล้วอันนั้นบริแม่นจุ่มแล้วนะ ต้มให้พี่น้องเอ้ย
บ้างเอาให้ร้านก่อน
เอาเด้อภรรยาตักเอาเด้อ
เออ เท่บ่
ไอ้จ้าผมจะขึ้นยังใช่จ้า เออผมหมักยัง
กุ้ง
เจ้าห่อนบ่ลูก
เอามาร้อยถ้วยนะลูกจ้ะ
ปลาหมึกพร้อมนี่ ตับพร้อมหมูพร้อมนี่เอาซอยหั่นหั่นหั่นเลย มีแต่เขาลวกแล้วกินเลย
แซ่บ
แซ่บเนาะ
อือแซ่บหลาย
ป้าจนหมดพี่น้องเอ้ย
ได้กินหอดชนทานข้าวร่อน
โอ้ โอ้
เต็ม
ผมขอบใจ
ขอมกขอบใจหลาย
ไม่จ้อยเด้อิ่มอยู่ว่ะ
หน้าก็ยากอีกกันก็ขึ้นนะ
ๆเออ
ปลาเหลือแต่สองเข่าคนนี้พี่น้องเอ้ย
คนละผ้า
ปุ๊บอะไรกินแล้วปุ๊บนี่ว่าอะไร อิ่มแห้งนะข้าเจ้านะ
ผมมกขอบใจ ฝากเงินให้ก็ให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรง
บ่จะไปอยู่บ่ไว้ มันไว้น้ำมันนั่น
มาอย่างเมืองลาวเด้
เออ มันน้ำมันน้ำน้ำมัน
นี่ ครับตรงนี้
บ้าเดี๋ยวสองคนมาลี่กินอยู่นี่ พี่ พี่ร้านสองคนมาลี่กินอยู่นี่เด้อ โพ่น ยันหมูอยากกินน้ำนี่นะ เอออันนี้น้องปูนาพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ย่านก่อน
แซ่บบ่ใช่ละหมอมุ้ย
แซ่บ
แซ่บแห้งบ่
แซ่บแห้ง
อืม หมดจะถ้วยเลย สองถ้วยเลยอ่า
ตัวนั้นถ้วยพันป่า
อืมถ้วยที่สองเลยเนี่ย หมดบ่เท่านี้กะ เจ้าอีบ่จุ่ม หึ ยังอยู่แล้วจุ่มเลย
ใหญ่เลยเขาว่าตัวยังตาย
เอามาซีมันจะ
เจ็ด
เอาซีมบ่
ยังเกี่ยวเขาเองมันรู้ได้นะ
อิ่มแล้วแซ่บแซ่บแซ่บให้ได้กินอีกเด้อ
ว่ายผ้าลายกว่านี้ให้คนลายกว่านี้
นะ
เออผ้าน้อยแต่คนโบราณมาได้กินมันมันหมดก่อน ถ้ามันสิได้ลาย
คือเสือคือ
สิลายกว่าหันเลย
อะไรใกล้พี่น้อง
ว่ายได้ยีดอกจากสาวสามสิบคนคนแรกกันผ่ามาลาย
น่า
ผ้าน้อยเลยกินลายเอามาลาย
ยันบ่พอกินเนาะ
พอกิน
โอ้แต่ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วได้ซ้ำนี่ก็
เออ
ขอบใจเด้อผู้ผากมาให้ก็ได้ ขอให้ห้างให้มีกว่าเก่า
มองอันนั้นแหละมองผู้ผ่านเงินมาให้แล้ว เออทองปาก
มาบ่ได้แล้วคิดดู
มี
ตากระบวยไม่รู้เจ้าเป็นอะไร
ว้าบ่ติชิดยังบ่ได้ถอยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ใจ ลูกป๊อบแล้วอิ่มอิ่มอิ่มหลาย
แล้วพี่น้องสบายดี กินแค่สบายดี
กินผัดปลาแล้วก็ลงมาเต้า
ใส่ไข่ลวกอีกเลยพี่น้องเอ้ย
จุ่ม ใส่
ได้ไข่ลวกกำลังร้ายเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย คอยว่าขี้โพนลาย กำลังลาย กำลังลายแล้วขี้โพนลาย
อ้าวเพิ่งจะได้กินเท่านึงพี่น้องเอ้ย
ป้าเธอพ้องก็ได้พ่อยังกระแพง ยังกระแพงค่ะบ่ได้กินพี่ ลงมากินที่ลุมเต่า กินผันแล้วก็กินจุ่มวันนี้
จุ่มมันนะ
ทางนี้
จำเป็นวัน
พุงบินต่ำ
มันเอาไส้เว้ยกินหมดแล้วมันไส้
ให้มันหนู
โอ้ยกินแล้วบ่แต่ชิน
เซลลอนนะปุ๊บแล้วเจะคล้าของอัน
กินพันแล้วมากินจุ่มเต้าพี่น้องเอ้ย
อิ่มแห้งเลย
มากินกุ้งเซลลอน
เซลลอน
เอฟ ซี เซลลอน
กินแล้วก็พากันล่างคนนี้พี่น้องเอ้ย อืม ได้ไปเมืองนอกได้เขากล้องเลย กินดอง <laughs> บ่แม่นดอง <laughs> เห็นถ้วยร้ายว่าสิงานดองบ่แม่น แล้วมวยเบิ่งกันยังเบิ่งเช้าเล็กๆล่างถ้วยบ่นี่คือล่างนำกัน
ผู้ไหล
เป็นผู้ไหลเนาะ จะเฮ็ดยังร้อย
ให้อันนะ
เอ้ายังมีอยู่เลยพี่น้อง
อยู่กับหลาน
ซ้ำซ้ำท้ายบัดนี้บัดบัดสุดท้ายหมด
บ่สิแบ่งไปให้เหือนไกลนั่นอยู่กับหลาน
อืม
ผู้น้อยเด็กน้อยพ่อเราไปการพ่อเราไปเวีย
แม่เราไปกรุงเทพบ่
แม่เราไปกรุงเทพอยู่กับหลานสองคน เอาผมไปเอิ้นแล้วสิเฮ็ดเลยสิยื่นไปให้
อืม
คนเฮือนใกล้นี่แหละ เราอยู่กับหลานล่ะ อีตน
สักสองคนสองคนเนาะ
ของเด็กน้อยเออเด็กน้อยอยู่กับเด็กน้อย
จักปีมะ สามสี่ปี ผู้น้อยนะสี่ปีเนาะ
สามปี
ฮอดบ่
มองไม่เลย ผู้ใหญ่ก็สิบเอ็ดสิบสองปีลื่นน้องใบมอนไม่หนึ่ง เพิ่นเอาลานอยู่ แบ่งไปให้เรา บ่กล้ามา
มันสุกได้แล้วนี่
หน่วยได้มันออก
บักเซลอนใส่บัดนี้พี่น้อง
บักเซลลอนนี่แหละลูกเขาก็ได้ชื่ออย่างนี้แหละ
เซลอน
น้องอันเมลอน เซลลอนเอ้ยเราว่าแม่เรามากินเซลลอน แต่เขาคือขา ไปไหน
ผู้น้อยนะฮะ
น้าใหญ่ให้บ่ น้าใหญ่นะเนาะ
ลูกดีให้ ลูกน้องสาวให้งาน
แม่เพิ่นกับหมา กูนาแน่
ไม่ได้เต็มถ้วยเลย
เรื่องบัตรสิ ใส่แก้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย เงินไปให้เราก่อนอย่าเป้าเอาไปให้ไอ้บอยลูก
ไอ้บอย
บอย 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 ใช่เลยบอย
อยู่หรือบ่
บอย เอานี่นะลูก เอาถ้วยมาใส่เอานี่แน่นี่ ใส่เลย
มักเจียงพี่น้องเอ้ย มักชมพู่มักชมพู่ นี่ มักชมพู่
ฮอนฮอน ฮอนฮอนไปอยู่กับเรา
เอ้า เอาร้านกับกลุ่มบ่เอาร้านน่ะ
เด้อหอนเด้อ
บักบ่อใหญ่ๆก็ใหญ่แท้เนาะ
ใหญ่คือพ่อปู่ พ่อปู่
เอา อาซานุเล็กว่าล่างผู้เดียวบ่ กินแล้วก็แตกโคบๆพี่น้อง
เห็ดหยังค่ะ
<laughs>
ไปตั้ง
คักแต่ตอนกินแล้ว พี่น้องเอ้ย
กินแซ่บกินแซ่บ แซ่บลายอิ่มพอ อ้าถูกพี่น้องกินแล้วก็เห็ดอันยากอยู่ ขอขอบมกขอบใจเด้อ เอฟ ซี เท่าเซนลอนลุงนิกกี้ผู้ที่ฝากเงินมาให้ กินอิ่ม
หลายๆคน
กินอิ่มเบิดคุ้ม
ไม่คุ้มพี่น้องเอ้ย
กินอิ่มเบิดคุ้ม ให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงเด้อให้อัน หันแหงให้เพิ่นได้มาหยาม ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเขียนฝากเงินมาให้ลานเพิ่นก็ได้เพิ่นอยู่ดีมีแหง ให้เพิ่นได้กว่าเก่าบัดนี้กะ ให้เพิ่นช่วงเพิ่นเช่าใช้พญาโลขาเพิ่นก็ได้แม่ป้าก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงให้ได้เงินหลายกว่าเก่าเด้อ ที่ให้ลานมาก็ให้ได้คืนกว่าเก่า สิบเท่าพันเท่าพู้นแหละ เฮาก็มาฮอดนี้เฮาก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเตชินเด้อพี่น้องสบายดี